สวัสดีครับวันนี้ผมกับคุณโยกเยกก็พา ท่านมาที่สถานีมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเพื่อจะเดินทางเข้าไปทางด้านของ <coughs> วงเวียนใหญ่นะครับนี่ก็คือสถานีมหาชัยในปัจจุบันนี้นะครับก็ท่านเห็นภาพตรงนี้นะครับและสถานีแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานีที่สิ้นสุดนะสถานีสุดท้ายถ้าลงต่อไปก็ไปลงแม่น้ำท่าจีนนะครับตอนนี้ได้ย้อนกลับไปเพื่อจะไปลงที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็เป็นภาพถ่ายของการเปิดสถานีเห็นไหมครับไม่มีบ้านเรือนเลยครับมีแต่ป่าเลยเข้าไปตรงนั้นนะครับสถานีเนี่ยนะครับเป็นป่าเลยตรงจุดที่ผมมาถ่ายรูปวันนี้นะครับก็มีในหลวงรัชกาลที่5ทรงเสด็จพระราชดำเนินเส้นทางสายนี้นะครับแล้วก็นี่แหละครับคือภาพถ่ายของคุณโยกเยกสมัยก่อนหล่อไหมครับนะครับแล้วคุณโยกเยกก็ยังถ่ายรูปกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเลยนะครับเอาแวบเดียวนะครับคุณโยกเยกให้ดูแค่นี้ถ้าท่านอยากจะดูคุณโยกเยกอีกคุณก็ ย้อนภาพกลับไปดูนะครับและตรงนี้ก็เป็นเรือข้ามฟากระหว่างมหาชัยกับท่าฉลอมและฝั่งนี้คือฝั่งมหาชัยคือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนอันนี้ก็เป็นรถไฟนะครับที่วิ่งในอดีตที่เป็นภาพปัจจุบันก็ใช้เป็นลักษณะของดีเซลรางนี่แหละครับคันนี้นะครับก็วิ่งนะครับสถานีก็จะแออัดหน่อยนะครับมีร้านค้ามีกระดิ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับผู้คนที่เดินไปเดินมานี่มองข้างหลังก็รู้นะครับว่าเป็นประเทศพม่านะครับ <laughs> เป็นสาวพม่านะครับเดินเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับตอนนี้นะครับคนไทยก็มีอยู่น้อยแล้วทางรถไฟสายนี้นะครับมีวันหนึ่งครับวิ่งประมาณ17เที่ยวนะครับไม่ใช่ไปกลับ17เที่ยวนะครับเนี่ยนับ ขากลับขาไปเนี่ย17เที่ยวนะครับถ้านับไปกลับก็30กว่าเที่ยวนะครับจึงเป็นเส้นทางที่มีความพลุกพล่านมากเห็นร่มๆกลางอย่างนี้ไม่ใช่ตลาดร่มหุบที่แม่กลองนะครับนี่อันนี้เป็นมหาชัยลักษณะก็จะใกล้ๆคล้ายๆเคียงกันนะครับตรงนี้ ทางรถไฟสายนี้นะครับก็จะวิ่งไปตามแนวคลองมหาชัยหรือคลองสนามชัยนั่นแหละครับคลองสนามชัยนั้นก็จะ จากก็แม่น้ำท่าจีนนะครับไปนู่นเลยครับไปออกที่วัดปากน้ำภาษีเจริญก็ใกล้ๆวงเวียนใหญ่ใช่ไหมครับคือคลองมหาชัยนั้นผมก็พายเรือมาโดยตลอดแล้วโดยพายตั้งแต่วัดปากน้ำมาจนถึง วัดโสภณพิจารณ์นะครับก็ติดเขื่อนผมแล้วไม่ได้ออกมาตรงสถานีบ้านขอมเดี๋ยวเราจะถึงครับจะไปที่บ้านขอมตอนนี้เราก็เที่ยวชมบริเวณภายในของสถานีรถไฟมหาชัยก่อนนะครับซึ่งในอดีตนั้นนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าตามภาพถ่ายนั้นไม่มีบ้านเรือนประชาชนเลยนะครับสร้างเข้ามาในป่า เรียกว่าเป็นป่าชายเลนล้วนๆเลยนะครับตามภาพท่านย้อนไปดูภาพได้นะครับเขาก็ติดภาพไว้ผมก็เลยได้มีหน้าที่เอามาช่วยกระจายให้หน่อยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นความก้าวหน้านะครับเป็นพระ มีสายพระเนตรอันยาวไกลมากเลยของรัชกาลรัชกาลที่5นะครับได้สร้างสิ่งต่างเหล่านี้ไว้นะครับจากนั้น คุณยกเยกนะครับก็ดีใจนะครับมีรูปถ่ายตัวเองอยู่ที่นี่จากนั้นก็พาผมมาที่สถานีหยุดรถบ้านขอมตรงนี้แหละครับคือวัดตรงวัดโสพลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะในคลองมหาชัยตรงนั้นก็จะมีประตูจะมีเขื่อนนะครับมีเขื่อนกั้นน้ำทดน้ำอยู่ตรงนั้นครับป้องกันน้ำเค็มเข้าไปทางด้านของกรุงเทพมหานครนี่ก็คือวัดบ้านขอมนะครับ อยู่ติดคลองเลยครับจากนั้นนะครับเราก็เดินทางไปตามสถานีรถไฟไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมตารางการเดินรถถี่มากเลยนะครับ ท่านก็ลองอ่านดูนะครับจากนั้นคุณยงเยกก็พาผมต่อไปครับ ต่อเข้ามุ่งหน้าไปทางด้านของกรุงเทพมหานครนะครับลอดใต้ถนนสะพานของถนนพระราม2ก็วิ่งมาแล้วครับมีรถไฟวิ่งมาคันหนึ่งนะครับเราก็ดูรถไฟก่อน นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็ภาพผมใช้วิธีการก็คือเอาภาพมาจัดทำวิดีโอก่อนแล้วก็มาให้เสียงนะครับบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะขัดอยู่หน่อยก็คือสถานีข้อควายก็คงจะคุ้นเคยกันนะครับสถานีข้อควายก็อยู่ตรงบริเวณแยกสี่แยกข้อควายในส่วนของใกล้ๆจะถึงสมุทรสาครนะครับจะมีทางแยกเป็นถนนทางด้านซ้ายออกไปเขาเรียกแยกข้อควายตรงนั้นนะครับก็สถานียกข้อควายตอนนี้สถานีทางรถไฟก็จะมุ่ง ห่างออกจากคลองสนามชัยแล้วนะครับห่างออกไปทางทิศตะวัน ทางทิศเหนือทางทิศเหนือนะครับ สถานีต่อไปนะครับก็คือสถานีบางน้ำจืดนะครับป้ายเขาบอกเอาไว้แล้วก็ขับรถไป อ้อมหน่อยครับนะครับมาถึงสถานี เราก็ออกมากับคุณยกแยกเหมือนเดิมครับนะครับถ้าตรงมีคุณยกแยกโผล่มาเมื่อไหร่ก็แสดงว่าจะต้องเปลี่ยนสถานีแล้วครับเปลี่ยนสถานีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ขับมาอ้อมมานะครับมาตามถนนนะครับแล้วก็มาตัดกับทางรถไฟตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้แหละครับก็คือสถานีรถไฟบางน้ำจืดตรงนี้จะมีคลองพวกนี้นะครับน่าจะเป็นคลองเขตแดนด้วยนะครับแล้วก็จะมีสถานีสะพานข้ามคลองไปทางด้านในแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็เป็นจุดจอดรถเป็นจุดหลีกรถด้วยนะครับตรงนี้ไม่ถึงจะเป็นสถานีนักนะครับแต่เป็นลักษณะของที่เรียกว่าป้ายหยุดรถ แต่ บริเวณนี้ทำไมต้องมีป้ายหยุดรถก็หมายความว่ามันจะต้องมีระยะที่มันค่อนข้างใกล้หน่อยนะครับเพื่อจะมีลักษณะของเป็นทางแยกทางหลีกนะครับเพราะว่ามีรถหนาแน่นมาก ถ้าปล่อยให้มีระยะทางแต่ละช่องแต่ละสถานีและแต่ละจุดมันห่างกันมากๆเนี่ยมันก็จะมีทำให้รถเนี่ย ไม่ได้หลีกกันก็ต้องรอกันนานก็ต้องมีจุดหลีกรถกันพอสมควรเลยนะครับเป็นระยะระยะไปเนี่ยครับลักษณะของการหลีกรถนะครับการหลีกรถตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากครับใช้ อัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะมีลักษณะของรางกับล้อเนี่ยเขาจะประสานกันก็ออกซ้ายออกขวาได้นะครับอันนี้ก็ที่ทำการเป็นที่เล็กๆนะครับของการรถไฟเขานะครับ ก็อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครอยู่นะครับ เป็นสถานี จุดจอดรถบางน้ำจืดนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปถึงจุดจอดรถทุ่งสีทองตอนนี้ยังไม่ได้ไปนะครับผม ถ่ายมารอตรงนี้หน่อยเพราะว่ารถจะมาเพราะผมรู้ว่ารถจะมาก็เพราะว่ามีเจ้าที่เขาออกมายืนข้างหน้าก็แสดงว่ารถจะมาก็เลยรอแล้วก็ถ่ายภาพรถไฟที่มันวิ่งมาจากทางด้านของจังหวัดสมุทรสาครมาจากมหาชัยจะมุ่งหน้าเข้าไปทางด้านของวงเวียนใหญ่นะครับเราก็ถ่ายภาพสัก 2-3 ภาพ จากนั้นคุณโยกเยกก็ไปกับผมต่อครับมุ่งหน้าไปต่อ จุดหยุดรถครับทุ่งสีทองก็ จะมีที่พักของผู้โดยสารเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยยาวเลยนะครับแสดงว่ามีผู้โดยสารมากนะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับแต่เดิมนั้นก็ไม่มีหรอกครับถนนพระราม3ไม่มีพระราม2ไม่มีครับนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีทางรถไฟนี่แหละครับนะครับและอีกทางนึงก็ทางเรือ ทางน้ำนะครับมันก็ห่างไกลมันก็ไม่สะดวกนะครับรถไฟจะสะดวกที่สุดเพราะฉะนั้นประเทศไทยสมัยรัชกาลที่5จะต้อง สร้างเส้นทางนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่มีทางคมนาคมอื่นใดเลยการที่เราจะไปสร้างถนนนะครับสร้างยากมากเพราะดินบริเวณนี้เป็นดินที่อ่อนนุ่มเป็นดินป่าชายเลนนะครับ แล้วก็มีแต่คลองแต่คลองมันก็ การเดินทางก็ไม่สะดวกนะครับพอมีนวัตกรรมใหม่มาก็ใช้รถไฟนะครับ และตอนหลังนะครับถึงจะมีถนนเข้ามาตัดผ่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดจอดรถอีกเหมือนกันนะครับเขาเรียกจุดพรมแดนตรงนี้มันพรมแดนก็หมายความว่าเป็นเขตแดนที่กั้นระหว่างสมุทรสาครกับทางด้านของกรุงเทพมหานครตรงนี้จะมีคลองอยู่นะครับแล้วก็จะมีหลักเขตกรุงเทพมหานครอยู่ด้วยแถวๆนี้นะครับ ผมไม่ได้ออกนอกเส้นทางรถไฟจึงไม่สามารถพาท่านไปได้ตรงนี้ก็จุดพรมแดนก็จะมีจุดจอดรถนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็ ไปกับคุณโยกเยกต่อนะครับ มาถึงจุด พรมแดนก็คือหมายความว่าสักครู่นี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นจุดเป็นแยกนะครับรถไฟตัดกับรถยนต์นะครับแต่จุดจอดรถจริงๆเขาเลยเข้ามาหน่อยหนึ่งผมก็ต้องจอดรถที่ถนนใหญ่แล้วก็เดินเข้ามานะครับเดินเข้ามา ก็จะถึงจุดที่เขา เป็นสถานีให้จอดนะครับก็ลักษณะของโครงสร้างต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะเก่ามากเลยนะครับมีมานานแล้วนะครับและจุดต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกนะครับ เป็นสถานีสามแยก ตรงนี้ก็จะมีเขียนป้ายเตือนเอาไว้นะครับ ห้ามดื่มสุราห้ามเบียร์บริเวณนี้นะครับ สมัยก่อนนั้นคงจะมีวัยรุ่นมานั่งกันเยอะนะครับ และอาคารสถานที่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูรู้สึกว่าคล้ายๆกับมันห่างไกลกรุงเทพอะแต่ความจริงก็มันอยู่ในเขตกรุงเทพเลยนะครับเนี่ยมันเป็นเขตแดนติดต่อระหว่างกรุงเทพกับสมุทรสาครนะครับ และป้ายนี้ก็เป็นป้ายเก่านะครับ จากนั้นคุณยกแยกก็พาผมต่อไปนะครับ ก็เดินทางต่อไป วิธีการเดินทางก็ไปรถยนต์นะครับ ไปรถยนต์ <laughs> ไม่ได้ไปกับคุณยกเยกนะครับ ก็ขับรถยนต์มันก็ต้องอ้อมนะครับ อ้อมแล้วก็จากนั้นก็ จะไปที่ สถานีรางโพนะครับรางโพ นี่ค่อนข้างที่จะมีอาคารใหญ่โตนะครับ แต่เดิมนั้นน่าจะเป็นสถานีด้วยนะครับ ก็จะมีเสาสัญญาณที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยม ที่ปลายแหลมๆขึ้นไปอย่างนี้เป็นลักษณะของเสาสัญญาณของทางด้านของการรถไฟเขานะครับ นี่แหละครับมีอาคารเป็นตัวสถานีเรียบร้อยเลยนะครับเป็นอาคารสองชั้น ผมก็ถ่ายภาพให้เห็นถึงบริเวณ หลายๆจุดนะครับตอนนี้ก็มาถ่ายที่บริเวณด้านหน้าของสถานี รูปทรงของสถานีก็เหมือนกับสถานีแต่ตามต่างจังหวัดนะครับเป็นรูปทรงเดียวกัน คล้ายๆกันเหมือนทั้งประเทศเลยนะครับสถานีรถไฟเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบอยู่เพียง 2-3 แบบเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนี้ก็มีจุดที่พักนะฮะช่องจำหน่ายตั๋วยังเป็นตารางสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่เลยครับนะครับ ในของเดิมเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ต้องไปดูที่ประตูน้ำกระทุ่มแบนประตูน้ำบางยางซึ่งอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร เพราะจังหวัดสมุทรสาครก็จะเป็นแหล่งคมเป็นทางมีเส้นทางคมนาคมมากมายพอสมควรเลย ทั้งทางน้ำทางเรือ ทางบกก็คือรถไฟต่อมาก็ มีรถยนต์นะครับ บริเวณนี้ที่เห็นเป็นสองคู่นั้นก็คือเขาจะหลีกรถกันเป็นที่หลีกรถ แต่เส้นทางส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงเป็นทางเดียวอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่สถานีจุดจอดรถสามแยกตรงนี้นะครับต้องเดินข้ามคลอง แล้วก็ในอดีตนั้นคลองแถวนี้คงจะเป็นคลองที่ลึกนะครับแล้วก็เป็นคลองที่กว้าง และคงเป็นเส้นทางคมนาคมที่ชาวสวนนะครับก็นำเอาผลผลิตสินค้าต่างๆเอามาขายก็เอามาขึ้นรถไฟตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีเสานะครับเขากองเอาไว้ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นสถานีเก่าจริงๆเลยนะครับมีเสาเก่าๆอยู่นะครับแล้วก็มีเพิงที่พัก อันนี้ก็ อยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครแล้วนะครับเขาเรียกว่า สามแยกนะครับ สามแยกตัวนี้มันน่าจะเป็นสามแยกของทางน้ำ แล้วก็มีสะพานข้ามคลอง นะครับ เป็นสะพานเหล็ก ข้ามคลองแล้วก็มีจุดจอดรถ แล้วเขียนว่าสามแยกตรงจุดนี้รถยังจอดอยู่นะครับยังมีผู้คน ขึ้นรถอยู่ตรงนี้นะครับเพราะผมสอบถามประชาชนเขาตอบว่ารถจอดครับนะฮะ เห็นนะฮะทางเดินนี่เป็นช่องเลยเป็นทางเลยนะครับ จากนั้นคุณเยอะๆก็พาผมต่อมุ่งหน้าเข้าไปทางด้านในแล้วครับ ก็มาถึงการเคหะการเคหะนี่ก็คือการเคหะของถนนพระราม2นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับแต่บางขุนเทียนตรงนั้นนะครับเดินทะลุเข้ามา หลังเคหะแล้วก็พอหลังเคหะปุ๊บก็จะเป็นทางรถไฟเลยครับ แล้วถ้าเราจากทางรถไฟไปแล้วเดี๋ยวมีช่องเล็กๆเข้าไปก็คือเข้าไปในส่วนของการเคหะแล้วก็เดินออกไปทางถนนใหญ่ด้านหน้าได้นะครับเอาละครับผมพาท่านมาถึงตรงนี้ก็การเคหะแล้วกันนะครับจากนั้นจากการเคหะไปถึงด้านของ วงเวียนใหญ่หรือไปทางคลองสานเดี๋ยวว่ากันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ